โอเควิก
ตบปากมาเลยนะคะ
ตบปากอีกคือวิกกี้จะชอบแบบเพื่อนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมช่วงนี้เพื่อนดูยาจก
เฮ้ยสีม่วงหอมมันเนี่ย
เสร็จแล้วอะตก
หอม sexy baby หอม
ผู้มึงไม่ได้มึงไม่ได้เดี๋ยวเพื่อผู้จะเยอะเกินมันเยอะเหนื่อยเหนื่อย
ไม่ ระวังตะกร้าของหมดนะจริงๆต้องกดก่อน
เอาจริง
หอมมาก
เลยนะ
เข้าใจ
อันนี้กูเก็บไว้ก่อนเลย
เก็บได้เลยค่ะสีม่วงเป็น
ใช่
top seller ของเรา
เดี๋ยวกูจะฉีดยันคอหอยเลยมึง
สีม่วง top seller มากๆแต่จะบอกว่ามันจะมี moment
เออเดี๋ยวกูฉีดยันคอหอยเลย
มีคนบอกหาเก้าอี้คุณวิกกี้หน่อยค่ะไม่เป็นไรค่ะข้างหลังนี้มันติดหน้าต่างแล้ว
ที่ ไม่เป็นไรค่ะ
เอาคุณวิกกี้ขี่คอเลยค่ะตอนนี้พวกเราไม่รู้สึกหนักอะไรแล้วค่ะ
ค่ะพี่ยืนได้ พี่ยืนได้ค่ะ ขี่คอค่ะ
ใช่คือจะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สูงไหมคะ
เออเนี่ยเก้าอี้สูงเก้าอี้
ได้ยืนได้ยืนได้
ไม่
สูงไหม
ค่ะไม่เป็นไรไม่มันเข้าไม่ได้ตรงนี้ไม่
ต้อง
เอาโอเคโอเค
เป็นไรค่ะมันติดข้างหลังแล้ว
วิกกี้สวยงามคือจะบอกว่ามันจะมี moment ที่วิกกี้ถามโพดว่ามึงมีปัญหา
อืม
อะไรหรือเปล่า
อืม
แล้วโพดอ่ะ
ทำไมหน้ามึงดำจัดโดนของหรือ
นั่น
เดี๋ยวมันชาร์จเสร็จแล้ว
ว่า
หลายอย่างเสร็จแล้ววิกกี้อ่ะเขาถามโพดแต่โพดอ่ะไม่กล้าบอกเพราะว่าเพื่อนอีกคนนึงอ่ะไม่อยากให้พูดว่าทำไมเรามีปัญหาเรื่องเงินช่วงนี้
เออ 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 อืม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 
โพดก็เลยบอกเขาว่าถามเขาว่าจะให้พูดอะไรกับวิกกี้มึงก็เตรียมกูมาเลยละกันเพราะว่ากูอ่ะโกหกคนไม่เป็นอยากจะให้โค้ช ให้เพื่อนโค้ชให้หน่อยว่าโกหกยังไงดีอะโค้ชกูหน่อยว่าควรจะพูดยังไงกับเพื่อนรักที่สุดในชีวิตกูเนี่ย
เออ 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 เออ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 
ให้ฟังหน่อยคือพูดมาเลยว่าพูดยังไงดีเขาก็โค้ชมาในระดับหนึ่งเสร็จแล้วพอไปอยู่กับอีนี่โค้ชได้ประมาณพูดอ้าปากได้2
เออ เออ
วินาทีก็ต้องพูดความจริงอะว่าเพื่อนมันมีปัญหาแบบนี้แบบนี้ขึ้นก็โปะแต่คือโพดอะเป็นคนที่ไม่สามารถโกหกอะไรได้อะอย่างนี้ดีกว่า
เออ อืมอืม
เป็นคนโกหกไม่เป็น
ถึงจะโค้ชและเป็นโกหกไม่เป็น
ตามันออกเนอะตา
ตามมันออกแล้วก็มันพูดไม่ไปกูจะเป็นผู้หนีแล้ว
เออ
แบบโกหกไม่ได้อะมันแบบ
หน้ามึงฟ้องหน้ามึงฟ้อง
เบอร์บะเบอร์บะ
หน้าฟ้องแล้ว
เลย
อืม
ปากไปมันจะขยับไม่ได้เลยอ่ะ
มันไปก่อนอืม
สีม่วงหอมแบบดอกไม้นะคะ
บอกมาวิกกี้ดีมากอ่ะแล้ว
อืมอืม
เซ็กซี่
ทำอ่ะที่เจทีถามว่ามันมี moment ในชีวิต
เออมีไม่ฉันอยากรู้ว่าโป๊ะแรกเลยที่เพื่อนแบบสงสัยอะคือโป๊ะอะไร
ว่าเขาเป็นคนอย่างนี้โปะแรกเชื่อไหมไม่เกี่ยวกับเล่นนานแล้วมันมีช่วงหนึ่งลูกฉันน้องจิ๋วไปเล่นที่บ้านเขา
เออ อ่า
บ่อยมากแล้วน้องจิ๋วเนี่ยไปเล่นบาสเกตบอล
เออ
อ่ะที่ลูกเขาชอบเล่นบาสเกตบอลเนาะไปเล่นปุ๊บลูกกูอะไปทำบาสเกตบอลอะโดนโต๊ะเขาที่เป็นยี่ห้อเฟนดิแตกเป็นหินอ่อน
อืมอืม ที่อยู่บ้านอะนะ
ใช่แตกแล้วเสร็จแล้วฉันน่ะเป็นคนดีฉันก็บอกเฮีย ลูกฉันน่ะเป็นคนเล่นซนเองอ่ะไปทำโต๊ะฟินดิเขาแตกแล้วฉันก็ช็อกมากแล้วเพื่อนคนนั้นน่ะ ก็ส่งบิลมาให้ดูเฉยๆว่ามันราคาเท่าไหร่มันก็ 148,000 บาทเนาะแต่รู้มาทีหลังว่านี่รู้มาทีหลังนะตั้งแต่หลาย
รวยเนาะ
เออ
เรื่องโป๊ะต่างๆนานารู้มาทีหลังว่าโต๊ะตัวนั้นน่ะเขาได้มาครึ่งราคา แต่เขาส่งมาให้ข้าวโพดอะ
เป็นราคาเต็ม
ราคาเต็มแล้วก็ตอนที่ข้าวโพดเอาโต๊ะเนี่ยกอบเศษซากศพอีโต๊ะเนี่ยไปซ่อม
ไปซ่อมให้ด้วย
ที่ร้านหินอ่อน แล้วคนที่เขาซ่อมโต๊ะอ่ะเขาบอกว่าคุณข้าวโพดครับโต๊ะเคยเนี้ยโต๊ะตัวเนี้ยมันเคยแตกมาแล้วนะมันมีรอยซ่อมมาแล้วก็แสดงว่าโต๊ะตัวเนี้ยเคยแตกมาแล้วมีการถูกซ่อมมาแล้วซื้อในราคาครึ่งแต่ข้าวโพดจ่ายให้เขา
หืม อืม
เต็ม
เต็มเพราะข้าวโพดรู้สึกแย่ว่าลูกเราไปทำบ้านเขาซนแต่มึงเข้าใจปะ
เอาเขาออกมึงเอาเขาออก
ไม่มีเขามีแต่หมีเห็นหมีไหมคะเห็นหมีไหม
อ๋อโอเคโอเค
ไม่ไม่ต้องตอบว่าไม่สิ
คะ อ้าว
อ๋อไม่เห็นไม่เห
อ๋อไม่เห็นหมีไม่เห็น
็นเอ
ไม่เห็นหมีค่ะ
หมีไม่เห็น
อ
ข้าวโพดก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นน่ะข้าวโพดกลับมาร้องไห้เลยแล้วเราโพดอ่ะทำโทษลูก ข้าวโพดกับลูกอ่ะแบบคุยกันนานมากเหมือนบ้านแตกนิดนึงแกมัน 148,000 บาทมันแพงมากมันเป็นโต๊ะฟินดีแต่ฉันก็แบบไม่อยากให้เรากับเพื่อนเรามีปัญหากันแต่เนี่ยก็หลานเขาแงแต่เขาก็แบบ ถ้าสมมติเขาไม่อยากให้ฉันน่ะให้เงินเขาเต็มๆอ่ะเขาก็ควรจะโอนคืนกลับมา
เออให้ครึ่งหนึ่ง
หรือทอนกลับมาเขาก็เก็บเอาไว้ทั้งที่รู้อยู่ว่าโต๊ะนั้นน่ะมันเคยแตกมาแล้วอันนี้เป็นสัญญาณรางๆแรกๆที่คิดว่า
โอเค ที่แม่งแบบมีอะไร something
มีอะไร something เพราะว่าเพื่อนที่รักกันถ้าสมมติลูกกูไปบ้านมึงอะทำแต่คือพูดจริงนะอีเงินตรงเนี้ยกูก็อยากให้มึงแต่มึงก็ต้องคือคนดีๆถ้าเป็นกูกูคงไม่กล้ารับอะคือแบบเฮ้ยเพื่อนที่ยังคือทำยังไงให้มันเป็นอย่างเงี้ยคืออ่ะนั่นคือสัญญาณแรกในชีวิตที่ก็โพดรู้สึกว่ามันมีความแปลกๆ
อ่า อืม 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 ต้อง sincere ต้อง sincere เออ แล้วสัญญาณสองอะ สัญญาณที่แบบรู้สึกว่าแม่งสัญญาณเนี้ยแม่งฮิตเลยอะ
สัญญาณสองเพราะว่าโพดเริ่มรู้สึกว่าเขาพูดเรื่องโพดไม่ดีกับหลายๆคนทั้งนั้นที่เขาบอกว่าเขารักเขาโพดมาก
แล้วได้ยินมาจากคนอื่น
แกได้ยินกับ คนประมาณ10 กว่าคนได้คือไปทุกกรุ๊ปอะ
ว่าเอาไปเมาส์ค่ะใช่
10 กว่าคน
คือโพดไปกรุ๊ปไหนอะคือทุกคนจะเป็นอย่างนี้เว้ย
มึงรู้ไหม
ถ้ารู้จักโพดอะ
มึงรู้ไหมกูได้ยินเรื่องมึงทุกวันเลย
เอ้า เศร้ามากมึง
กดตะกร้ากันด้วยนะคะ
คือแบบว่าโพดอะ
กูได้ยินทุกวันเลย
คือโพดรักเขามากเว้ยรักเขามากแล้วพอโพดไปไหนทุกคนก็บอกอีโพดมึงก็เป็นคนดีคนนึงนี่หว่า
มึงรู้ไหมว่ากูได้ยินจนแบบ
มึงเกลียดกูอะเอาพูดเลย
ใช่ เอามึงไฟมึงดับอีกแล้วมึงลองดู
เอาอีกแล้วอีเหี้ยใครเล่นของกูปะวะอีกี้
นี่ขนาดชาร์จอยู่นะหรือว่าพี่โดน
เฮ้ย
เอา
ของ
กูว่า
แล้วว่ากูว่า
จริงแล้วล่ะ
เอาแล้วเอาแล้วอะ
มึง
เอาแล้วมึงกูว่าไม่ใช่
ไม่เป็นไรฉีดน้ำหอมก่อนฉีดน้ำหอมนิดนึงอะ
เออฉีดน้ำหอมก่อนฉีดน้ำหอมเผื่อมาช่วย
น้ำหอมแล้วหอม
ไล่สิ่งไม่ดี
ชีวิตกูว่าพามึงไปล้างน้ำมนต์หน่อยไหม
ฉีดน้ำหอม
เออของอะไร
กูว่าพาไปล้างน้ำมนต์หน่อยไหมฮะมึงอย่าฉีดหน้าสิดิ
สี่กลิ่นสี่สไตล์นะคะ
ไม่แต่เอาจริงๆนะมัน
หรือว่าเลื่อนไฟอันนั้นมาใกล้ๆหน่อย
ฉันอะ
เออได้ค่ะ
ฉันได้ยิ
แล้วเลื่อนไฟ
ใกล้ๆหน่อย
นเรื่องเพื่อนอะ จนแบบจนมันฝังเข้าไปในสมองเลยว่าผู้หญิงคนเนี้ย เป็นบุคลิกเนี้ยแบบไปแล้วอะ จนทำให้ฉันรู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่ฉันจะต้องเห็นหน้าผู้หญิงคนเนี้ยฉันจะไม่กล้าคุยแม้แต่คำว่าฮัลโหลอะ
อีหอยหลอดน่ากลัวมากอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าจริงๆ คือมันฝัง
จังเวนไหมเนี่ยเอาจริงๆ
ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มาคุยกับโพดโดยตรงอะ
อันนี้คือท่าชงนะคะถ้าจะบอก
เจนจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยโพดแม่งคือคนที่แบบแม่งเป็นเหมือนเจนนี่เทียนที่คือเป็นคนตรงๆมีอะไรแฝงๆแล้วคือรักก็คือรักไม่รักก็คือไม่รักจบ
ใช่ เราไม่พูดเราทำท่า
ใช่
แต่คือมันมีบางอย่างที่ทำให้เจนรู้สึกว่าแม้แต่คำว่าฮัลโหลแม่งดับอีกแล้วมึงแม้แต่คำว่าฮัลโหล
กูว่าของเข้ากูละ
แม้แต่คำว่าฮัลโหลอ่ะกูยังไม่กล้าที่จะเอ่ยกับมึงเลยอ่ะเพราะว่ามันฝังไว้อย่างเงี้ยว่าประมาณว่าอยากให้คนสองคนเนี้ยมาเจอกันเพราะถ้า
เขาไม่อยากให้เราสนิทกันเขาไม่อยากให้เรารักกัน
ใช่เพราะถ้าเจนกับข้าวโพดเจอกันอ่ะมันต้องรักกันแน่ๆ
มันต้องรักกันแน่ๆเพราะว่ามันจริงใจมันแบบมันพูดภาษาเดียวกันมันเป็นคนจริงใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะก็เนี่ยก็เข้าใจ
ใช่ ใช่ เออมาพูดภาษาเดียวกันใช่ เออ มันเลยทำให้เจนกับข้าวโพดเป็นคนที่แบบมึงอย่าได้เจอคนนี้นะเดี๋ยวมึงรักกัน
เข้าใจเข้าใจกูเข้าใจได้เพราะว่าตั้งแต่ที่ข้าวโพดรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าทุกกลุ่มที่ข้าวโพดไปอ่ะเขาก็จะไป
อืม
poison
เออ
กับทุกๆคน
กูช่วยไม่ได้แล้วนะกูช่วยไม่ได้จริง
ไฟดับ กูไม่ช่วยไม่ได้แล้วถ้าไฟมันเป็นอย่างเงี้ยนะกูว่าไม่เข้าข้างกูแล้วล่ะ
เอาไฟนี้ไปแทนแม่
อืม
ก็คือว่าโพดคิดว่ามันทำให้มันหลายๆโป๊ะแต่มึงกูก็คิดว่าเขาอาจจะเป็นคนพูดเขาอาจจะเป็นคนนิสัยแบบนั้น
อืม อืม
as long as she loves me
อืม
กูก็จะรักเขาซึ่งไม่เป็นไรการนินทามันก็บางทีมันก็มีได้ในสังคม
อืม มันก็เป็นเรื่องปกติ girls talk
ผู้หญิง girls เมามอยแต่บางทีกูไม่รู้ว่า
อืม
คือบางทีอ่ะมีเพื่อนเล่าให้ฟังด้วยนะว่าเขาแม้กระทั่งไปพูดเรื่องกูให้แม่อีกคนนึงฟังแบบไม่ให้แม่เขาชอบกูอ่ะแม่นะเว้ยเกี่ยวอะไรวะ บอกว่าแม่ขอโทษด้วยนะอีโพดมันเป็นคนอย่างนี้แบบจนถึงแม่คน
เออ
กูรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ใครพี่เราพี่พวกเรานี่แหละ
เออ ใช่
พี่พวกเรานี่แหละว่ามึงเพื่อนคนนี้พยายามให้แม่ไม่ชอบมึงด้วยคือแม้กระทั่งแม่มึงเขาแก่แล้วให้เขาอยู่เฉยๆกระสงเกษียณกินน้ำหมากดู
เออ เออ
Netflix นะคือแบบ
ทำไมต้องกินน้ำหมาก
มึงไม่รู้แต่ทำไมมึงจะต้องไปให้คนไม่ชอบกูขนาดคือแบบเสื่อมมามึงเข้าใจป่ะ
แต่หอมทุกกลิ่นนะคะสำหรับน้ำหอมนะคะ
เออแต่หอมทุกกลิ่นจริงๆนะคะ
ขายของก่อนแม่แวะ
ขาย
ขาย
ขายของ
ของเลย
ของ
ก่อน
จ้ากลิ่นยูนิเซ็กซ์อันนี้ผู้หญิงผู้ชายฉีดได้สดชื่นมีความ
ก่อน เออ
อ่ะวิกกี้ขายของ
แป้งเด็กมีความสปอร์ตค่ะ
เออฉีดแล้วจะได้จะลงใจนิดนึงนะแต่
ใช่ค่ะ Glam Glow นะคะกลิ่นหรูกลิ่น
สำหรับฉันเนี่ย
luxu กลิ่นแพงนะคะ
ฉันต้องฉีดกลิ่นแบบว่าเรียกคู่นิดนึงใช่ไหมกลิ่น
Sexy
เรียกไม่ต้อง
อะไรนะ Sexy
Baby
เรียกเลยอีเจที่มึงพูดเยอะมาก
Baby เอาเหรอเอาเหรอโอเคโอ
กลิ่น
เป็น
เค
สไตล์ดอกไม้ที่เจน
กู
อ๋อฉีด
นี่ฉีดอยู่นะคะ Sexy Baby Top Seller ของเราเลยอันนี้คือกลิ่นลูกคุณ
เออ ฉีดให้มึนกันไปเลย
อ่ะ
ใช่
ค่ะคืน
มึน
ค่
นี้
สตูดิโอ
ะ
มึน
เรา
สีชมพูนะคะกลิ่นลูกคุณหนูที่ถูกต้องมากสดชื่นหอมลูกแพรค่ะ
เลย เออ ถูกต้องที่สุดเลยเออ
กดตะกร้าจ่ายตังค์ด้วยนะคะขอบคุณ
เออ
จ่ายตังค์ด้วยนะ
ค่ะเล่าต่อ
อันเนี้ยวิกกี้พูดมาสิว่าอันเนี้ย
คะ
ไม่ได้พี่วิกกี้ต้องให้ยอดขึ้นก่อน
once เนี่ย
อ๋อโอเคอ๋อ
เล่าเรื่องอื่น
คือ
once เนี่ยวิกกี้
ได้ให้ยอดขึ้นก่อนแล้วค่อยเล่าที่เหลือ
เล่าประวัติ once มาสิว่ามันคืออะไร
วันจากพี่ชายเป็นคนคิดค้นมา
เฮ้ยเอาจริงๆป่ะถ้าเกิดให้เราเล่าเรื่องนิทานต่อเรื่อยๆเนี่ย
จริง ฮะ ต้องกดก่อน
มันจะมันมากเลยนะข้าวโพด
จริงว่ะแกฉันกับแก
เรามีสองตัวแม่ตัวพีคอยู่ตรง
ตอนเนี้ย
ฉันกับแกแกเป็นเหมือน
นี้แล้วนะคะ
the
ตอนเนี้ยกู รู้สึกว่า
best friend ในเวอร์ชัน
กด
ตอนนี้
หนึ่งฉัน
หัวใจ
กูรู้สึกว่า
ก็เป็น best friend อีกเวอร์ชันหนึ่ง
ด้วยกดหัวใจกันด้วย
กูรู้สึกว่ากูเป็นแบบพี่น้องซินเดอเรลล่าที่เป็นตัวฉาอยู่ในซินเดอเรลล่าแลนด์
ไม่อันจริงเราเป็นคนดีแต่จริงรู้ไหมอีพวกพี่น้องซินเดอเรลล่าเนี่ยมันอาจจะเป็น
เออ
one side of story ที่คนจังเว่นสตอเบอร์แหลมันไปพูดแต่อันจริงแล้วอย่างเราดูแรงๆอาจจะเป็นดูพี่น้อง
ใช อืม แต่ไม่มีอะไรเลย
แต่ไม่มีอะไรค่ะมีแต่ความโง่กับรอยยิ้ม
เพราะฉะนั้นซื้อน้ำหอมค่ะขายน้ำ
แม่ขายก่อนขายก่อน
เพราะฉะนั้น
ขายก่อนอย่าเพิ่งบอกอะไรขายก่อนให้
ขายน้ำหอมก่อน
เออขายก่อนนี่มันยังไม่ได้ขายของเลยเนี่ยให้ยอดขึ้นก่อนเอาเท่าไหร่
ยอดขึ้นก่อน
อ่ะ
เอาให้ 200,000ก่อน 200,000
200,000 อ่ะเดี๋ยวก่อนวิกกี้บอกมาซิว่าปกติราคาน้ำหอมเราเท่าไหร่แล้วตอนนี้โปรโมชั่นอะไรคะวิกกี้
เออ เอ อวิกกี้
ปกติแล้วจะอยู่ที่ 490 บาทสำหรับ 30 ml นะคะ
OMG
แต่วันนี้เหลือ 249 บาท
โอ้
โอ้
ก่อนคูปองนะ ใครมีคูปองอย่าลืมรีบใช้
ถูกมาก
TikTok มีส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง อย่าลืมกด confirm กันด้วยค่ะ
ใช่ใส่ตะกร้าแล้วอย่าลืม check out ด้วยนะ
ใส่ตะกร้าอย่าลืม check out นะคะ
เออเดี๋ยวอดนะมัวแต่ฟังเพลินมัวแต่ใส่ใจลืม check out ไปอีก
ใช่
อ่า
ใครอยากฟังเรื่องต่อกดตะกร้าด้วยนะคะ ให้ยอดขึ้นก่อนแล้วเดี๋ยวเล่าต่อ
ขอสองขอสองนะคะ200,000นะคะฝากกดตะกร้าด้วยนะคะ
ฝากกดตะกร้าด้วยนะคะ
อยากจะบอกว่าคุณข้าวโพดเนี่ยเขาไม่ได้สวยอย่างเดียวเวลาเขาทำผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาทำแล้วของเขาดีจริงมีคุณภาพหอมก็หอมหอมแบบมีความ
รักเพื่อน
หอมสไตล์แบบ counter brand นะ
หมายหอม แบบสื่อความหมายเพราะฉะนั้นเจนจะบอกว่าเวลาฉีดไปเนี่ยรับรองติดทนนานแน่นอนค่ะ
วิกกี้แล้วอย่าพูดสิว่าเราพูด
เขา ไม่เขาโดนหลอกแต่ว่าเขาไม่หลอกคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ
อ่ะดิฉันโดนหลอกแต่ดิฉันไม่หลอกคุณผู้ชมแน่นอนบอกก่อนเลย
อุ้ยคำคม คำคม
คำคมคำคม
ว่าหัวน้ำหอมมาจากไหนวิกกี้เธอพูดสิเราเดินทางไปถึงไหนบิด
เออมาจากไหนมาจากไหนเออ
เราเดินทางไปที่โรงงานที่ฝรั่งเศสค่ะ
เลย
นี
เราใช้หัว่น้ำหอมแท้จากฝรั่งเศสและอเมริกานะคะเพราะฉะนั้นติดทนนาน
นี่เออ
8-10 ชั่วโมง มันคือ Eau de Parfum
เย่ นี
Eau de
่
นี่
Parfum นะคะ
ราคา 249 บาท แต่คุณภาพ counter brand นะคะ
นี่
ตบมือให้ตัวเอง
เย่
JT เธอดมมาทุกกลิ่น
yes
มันหอมจริง
แล้วอะมันหอมมากๆอะพูดเลยว่า JT
มันหอมจริง ฉีดผสมกันได้ด้วย
ไม่แต่เอาจริงๆนะฉัน
มันผสมได้
ฉีดผสมได้ด้วย
ชอบอันนี้และฉันชอบอันนี้เพราะอันเนี้ยมันเหมือนแบบฉีดแล้วมันมีความลูกคุณอะ
น่ะชัดเฮ้ยนี่ไม่ได้
สดชื่นสดชื่น
ใช่ปะ
brief นะอันนี้ไม่ได้ brief JT นะถ้าแกรู้มากมันคือลูกคุณหนูเลยสีชมพูเนี่ยฉันชอบมากแก
เอาเหรอ เอาเหรอ เออมันคือลูกคุณหนูอะ แล้ว เมื่อกี้บอกผสมกันได้ด้วยใช่ป่ะฉันลองผสมกับสีม่วง
ใช่ Sweet Love ของเรานี่คือ
ก่อน
สองกลิ่นที่เจนนี่ชอบมัน feminine มากเออ
น้ำหอมลูกคุณหนูนะคะ มันคือฉันชอบมากส่วนอันนี้ Sexy Baby Sweet Love กับ
หอม
Sexy Baby มารวมกันก็โปะเชเป็นลูกคุณหนูที่มีความแรดเป็นลูกคุณหนูที่มีความแรด
หอมเห็นไหมได้กลิ่นเลยหอม
เนี่ย
เบา
ทำไมต้องหันมา
เขาเป็นอย่างเงี้ย
ๆนะคะอ่ะ
ตรงนี้
เออเขาเป็นอย่างเงี้ย
ลูกคุณหนูที่มีความแรดเบาๆเหมือนมึงสองคนนางเอกเก่าของเราแกขอถามหน่อยว่าเธอสองคนอ่ะ
เออ
เคยเล่นเป็นพี่น้องกัน
ใช่
เฮ้ย
เรื่องอะไรนะ
จริงเดี๋ยวนะเรื่องนั้นน่ะแต่ไปลูกทุ่ง
สะใภ้ลูกทุ่งสะใภ้เออสะใภ้ลูกทุ่ง
What สะใภ้ลูก
ใช่ไม่แล้ว
ใช่
ทุ่ง
ต้องไปขี่ควายด้วยกันด้วย
จริงแล้วกูโดนควายแม่ง
ไปขี่ควายด้วยกันด้วย
มึงควายยังไม่เอากูเลยตอนนั้นน่ะคิดดูดิกูโง่ควาย
ตกจากควายตกจาก
เอ
เดี๋ยวก่อน
ควาย
ขอก่อนถามก่อนสะใภ้ลูกทุ่งเป็นพี่น้องกันใครเป็นพระเอกกูอยากเห็นหน้า
พี่มาร์ท
พี่มาพี่สมาร์ท
พี่สมาร์ท
พี่สมารักใครอีก
กูเล่นเป็นพี่นี่เล่นเป็นน้อง
ใครวะอีกคนนึงอ่ะ
คู่กับใครพี่น็อตปะไม่ใช่
ใครอีกคนนึงอ่ะ
คู่ใครอ่ะ
หรือว่าพี่สมาร์ทคนนี้ไม่มีอีกคนนึง
มีคนนึงไม่เพราะเป็นสองคู่ไงใช่ใช่คน
บ้าแกก็ต้องได้คนละคนดิ
พี่สมาร์ทกับใครอ่ะมีใครจำได้ไหมอ่ะ
พี่สมาร์ทใครได้ไปก่อน
เจนนี่
อาจารย์นี้ได้พี่สมาร์ทไปอีกี้มึงจำไม่ได้แล้วใครคู่มึง
จำไม่ได้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
แป๊บหนึ่ง
search โอ้โหมัน20 ปีแล้วมะ
สะใภ้ลูกทุ่ง
แกแต่หน้าพวกแกสวยกว่าตอนนั้นอีกนะ
พี่จอมนิธิ
พี่จอบนี่ที่หรอเหรอ
ใช่เหรอ
No, PS PS
อีกี้
PS ไหน
S S เนี่ย S เนี่ยค่ะชื่อจริงชื่ออะไร
เดี๋ยวกัน
S วรลิศ S
อ๋อ PS วรลิ
เอ้าอีกี้
ศเออแกหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะอีกี้มึงเล่นกับเขามึงจำไม่ได้หรืออีบ้า
โอ้ยมึงกูยังจำไม่ได้เลย
กูเล่นหลายเรื่องค่ะ กูเล่นหลายเรื่องค่ะ
พวกเราเล่นละครยกโหล
อะไรเนี่ย
sorry เพื่อนเออโอเค
ยกโหลจริงๆนี่
นี่
เดี๋ยวให้ดู
อ้า ย
นี
เฮ้ยนาน่มากนานมาก
เอาแป๊บเดียวแป๊บเดียวมันอยู่ข้างนอกอ่ะ
เฮ้ยมึงแป๊บนึงนะ
แกหน้าฉันแบบ chubby มาก
มึง EJT มึง
baby fat มาก
baby fat มาก
นี่เห็นไหมหน้าเหมือน
baby fat มาก
หน้าอีกี้กูนะดู
เดิมไหม
หน้าเหมือนเดิม
ขอดูหน้ามึง
เหมือนเดิม
ค่ะ
เออ
ไหมเหมือนเดิมเนาะ
น่ารักมาก
baby fat มาก
น่ารักปะ เออ
ทุกคนเร็วจะ200,000แล้วอีกนิด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
แล้วกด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 เดี๋ยวเล่า
เดียว
เออจะสงสัยเอามีเรื่องแซ่บมาก
ต่อเร็วๆทุกคน
เดี๋ยว
กดกดค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะหน้าพวกแกสวยกว่าตอนเมื่อก่อนประมาณ4-5 เท่าอ่ะ คือเมื่อก่อนพวกแกถือว่าสวย in trend นะ
เออ
แต่ตอนนี้พวกแกสวยกว่าเดิมประมาณหลายเท่ามากกูตกใจอ่ะ
ก็สมัยก่อนไม่มีที่ปรึกษาไงมึงว่าผมกูควรจะทำยังไง
ไม่มีที่ปรึกษา
มึงแต่กูชอบความ
ไม่หรอกเราก็ทำตามตัวละครไงสมัย
ใช่
ยิ้มหวานของมึงนะอีเจท
ก่อน มีแก้มมาเนีาะกินข้าวเพิ่มอีกหน่อยดิ
เออหน้ามึงหวานหวานเนาะ
แก
กินข้าวเพิ่มอีกหน่อย
เอ๊ะอีกี้จริงๆหน้ามึงเหมือนเดิมนะ
กินไม่ลง
กูบอกแล้วหน้ากูเหมือนเดิม
เอาอีกี้หน้าเหมือนเดิม
เออกี้เป็นคนหน้าเหมือนเดิม
หน้าเหมือนเดิม
หน้าเหมือนเดิม
เอาอีกี้หน้าเหมือนเดิมเอาอีนี่
เออ
เอ๊ะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ยเอ๊ะยังไงอะ
เอออีนี่
เอออีนี่หน้าเหมือนเดิมมึงเดี๋ยวก่อนมึงพี่คนเนี้ยเขาหล่อมากเลยเนาะ
หอยหลอด
พี่มาร์ท
ใช่พี่สมาร์ทพี่มาร์ทไม่ได้แล้วพี่เขารวย
ไม่เล่นละครแล้วเนาะเล่นมาไม่เล่นแล้ว
แล้วมึงเล่นกับพี่คนนี้เหรอ
พี่จ๊อบ
น้องๆไม่พี่จ๊อบเป็นเพื่อนแต่กูคู่พีเอสนี่ไงพีเอส
นิธิ
อ๋อพี่เอสโอเค
พีเอสวอลเลต
โอเคแล้วเป็นยังไง
ใช่
อุ้ยสองแล้วสองแล้วเขาอยากฟังเรื่องมึง
เป็น เขา อ๋อ
สองแล้วกดเรื่อยๆนะคะใครกดใส่ตะกร้าจ่ายตังค์ด้วยขอบคุณค่ะ
สองแล้ว อ๋อต้องเปลี่ยนสินค้าแล้วลูกค้าถาม
โอเค
มึงได้เยอะแล้วอีโพด
เอาถึงจะไล่กูเลยเหรออะเราจะมา
นั่งก่อน
หน้านิทานขำๆก่อนมีอะไรเจทีถามกูมาว่ามีอะไรเพิงทีมึงอะก็กูกับมึงไม่ค่อยคุยกันแต่หลังเราคุยกันเยอะแต่ก่อนหน้านั้นเราคุยอะไรกันมึงอยากถามอะไรพูดถามมาซิถามไหนเลยเพื่อน
เออเล่านิทานขำๆก่อน กูอยากรู้ ว่ามึงมีคลิปเสียงใช่ไหมแต่กูไม่ถามเราว่าคลิปเสียงนั้นคืออะไร
กูมีคลิปเสียงทำไมเออจริงเพราะว่าวันที่ เราอะ
คุยกัน
ไปคุยบ้านเขาอะเขาแต่ตอนนั้นเราสงสัยทุกอย่างสิ่งอยู่แล้วเนาะ
ใช่ทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าระแคะระคายนู่นนั่นนี่
อืม
แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเราทุกคนต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริง
คือที่
ที่มาพูดเนี่ยไม่ได้อยากจะต้องมาแบบให้ใครกลัวหรือว่านั่งมานั่งแฉใครนะแต่แค่อยากจะบอกว่าวันนี้เราทุกคนต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงจริงๆ
ใช
การที่เราจะรักใครหรือว่าชอบใครทุกคนให้ความสนับสนุนได้อย่างเจนอย่างเงี้ยเจนก็รู้สึกว่าเจนกับข้าวโพดและทุกคนเราก็ยังรักยังสงสารและเป็นกำลังใจให้แม้กระทั่งพวกเราสูญเสียเสียหายหรืออะไรก็ตามเราก็ยังมีหัวใจอ่ะ
่ จริงเพื่อน
เราก็ยังรักในวันที่เราเห็นเพื่อนเจ็บหรือว่าในวันนั้นเราก็เจ็บเหมือนกัน
เราก็เจ็บ
ไม่มีใครไม่มีน้ำตาไม่มีใครเสียทุกคนมันเสียใจเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนที่เรารักบีบหัวใจเรามันก็เจ็บเหมือนกัน
แต่บางทีข้าวโพดก็เสียใจที่ทุกคนแบบว่าเห็นว่าเขาน่าสงสารตอนที่มีเด็กๆแบบอ่ะเข้าใจแต่เพื่อนพวกเราอ่ะ
ก็มีลูกเหมือนกันแล้ววันนี้ลูกเพื่อนก็คืออยู่โรงเรียนวัดแล้ว
เพื่อนแล้วเราก็มีลูกอ่ะแล้วเราจะต้องมาอธิบายให้ลูกๆเราฟัง
ใช่
แกรู้ป่ะลูกฉันน่ะรักเขาลูกเขามาก
เอออธิบายไง
วันเนี้ยลูกฉันนะคนโตอ่ะยังร้องไห้อยู่เลยคิดถึงลูกเขามาก
โอ้ย
แล้วกูต้องเล่าเขาว่าทำไมหนูยังคุยกับเพื่อนไม่ได้นะลูกตอนนี้ เพราะว่าหม่าม้าไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงอยู่ ตอนนี้ขอ space มันไม่ใช่ความผิดของใคร ลูกกูยังร้องไห้อยู่เลยเพื่อนมันไม่ใช่แค่เป็นความรู้สึกของกูกับสามีกับเรามันคือเกี่ยวกับเด็ก แต่เราอะเราอยากจะเอาลูกเรามาตรงนั้นคือเข้าใจไหมแต่เผอิญลูกกูค่อนข้างที่จะเป็นเด็กโลกสวย เป็นเด็กมีความสุข
ใช่
แล้วเราคิดว่าอะไรที่มันอยู่ตรงเนี้ย เราเอาออกมาจากจุดนี้
อืม
คือเพื่อนไม่อยากจะเอาลูกมา involve อยู่แล้วถูกปะกูก็มึงอยากเอาโนล่ามาเกี่ยวข้องอะไร เพราะว่าเขาก็รักนาเขาป้าเขาเขาก็รักอะเพื่อน
ให้ว่า แต่อันนี้คืออายุลูกคือนั่นละไง
ลูกฉันรู้เรื่องหมดแล้วลูกกูรู้เรื่องหมดแล้ว
teenager แล้วไงอืม
กูเข้าใจว่าเรื่องความรู้สึกของลูกเนี่ย มันสำคัญมากแต่บางทีลูกเราโต
อืม
ลูกเขาโตกูก็เลยมีความรู้สึกหลาย ๆ อย่างที่เราเคยโพสต์เนาะเจนนี่เนาะว่า
ใช่
ถ้าเป็นไปได้เราไม่อยากให้ลูกมา involve ตรงนี้เนาะเพื่อนเนาะ
อืมอืม
คือบางที
อย่าเอาเด็กเอ้ยอย่าบังอย่าบัง
อยากเอาเด็กมา involve ตรงนี้ เพราะว่ามันเราก็ต้องอยากปกป้องลูกเรากับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับการกระทำของผู้ใหญ่ให้มากที่สุด
ใช่
อ่ะพอกลับไปเรื่องคลิปเสียงโพดมี เพราะว่า โพดต้องปกป้องตัวเอง
ปกป้องทุกคน
โพดปกป้องทุกคนตอนนั้นน่ะที่เขาโพดบอกว่าโพดไปบ้านเขาแล้วโพดร้องไห้กับเขากอดคอ2
อืม
ชั่วโมงคลิปเสียงช่วงแรกอะประมาณ ช่วงแรก ๆ เลยก็จะเป็นเสียงร้องไห้อะ
อืม
คือจะเป็นเสียงร้องไห้
น้องให้มีน้ำตาไหม
ซะส่วนมาก ตอนนั้นมี <laughs> ฉันมีน้ำตาเป็นเผาเต่าเลยอุบาทมากคือ ตอนนั้นไม่แบบ
แล้วเขามีน้ำตาไหมอยากรู้อยากรู้
ร้องไห้เขาก็มีน้ำตาเขามีน้ำตาเขามีน้ำตา
เยอะไหม
ก็เหน็บเยอะอยู่นะเราเหน็บเยอะอยู่นะ
ก็เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่เขาก็มีน้ำตา ฉันก็มีน้ำตา แต่หลังจากนั้นก็อธิบายกันแต่จะบอกว่า ไอ้เรื่องที่เขาเล่าให้ฟังอะรู้ later on ว่ามันอาจจะไม่ใช่ความจริงอีก
อืม
ก็เสียใจแต่จะบอกว่าหลังจากนั้นอีกมันก็จะมีคลิปประมาณ 3-4 คลิป ทุกครั้งที่เราคุยกันที่บ้านเขาข้าวโพดก็จะอับเขาไม่รู้ดิ
อืม แล้วเขารู้ไหมตอนนั้นอะ แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้เขาก็ต้องรู้แล้วปะเพราะว่าตอนบอกกระโหนกระแสก็บอกเขาว่าเรามีคลิป
อ่า
คือไม่อยากให้เขาเล่นแง่
อืม
เพราะว่าเรามีคลิปว่าเขา
ยังไง
confess อะไรออกมาข้าวโพดก็อยากให้เขาเดินทางทำสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าเราอ่ะไม่อยากจะจนตรอกเราไม่อยากเป็นคนคนนั้น
ใช่
เราไม่อยากเป็นคนไม่น่ารัก
คือวันเนี้ยเราจะมาว่าใครอ่ะไม่ถูกเลยเพราะวันเนี้ยเราทุกคนต่างมีหน้าที่ปกป้องความจริงของตัวเองเท่านั้นเอง
ใช่เท่านั้นแล้วเราไม่อยากทำให้ใครบาดเจ็บ แล้วสิ่งที่เขาอะสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกวันเนี้ย มันไม่ใช่เพราะเราทำลายเขานะเจทีเราต้องตั้งจิตของเราไว้นะว่าเราไม่ได้ทำลายเขา ทุกอย่างมันเกิดขึ้นกฎแห่งกรรมใครทำอะไรไว้ มันก็ตามกรรมนะเพื่อนเนาะคือเราก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันถูกต้อง ที่เราเอาอะไรออกมาบางทีอะมันก็เป็น defense mechanism นะเพื่อนเนาะเราก็ต้อง defense ตัวเอง ก็อ่ะแกคิดว่าแกอยากจะพูดต่อหน้าทุกคนว่ามันเกิดอะไรขึ้น1 2 3ที่พี่หนุ่มฟังเหรอ มันไม่ใช่สิ่งที่มันน่าภูมิใจเลยนะเพื่อนว่าเราเป็นคนแบบโง่ในระดับหนึ่งเลยนะ
ใช่ อืม
โง่แบบมาพูดจริงแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรามันก็เป็นอุทาหรณ์เลยนะเว้ยอุทาหรณ์ไปอีกหลายๆ generation เลยว่าเราไม่ควรจะไว้ใจแม้กับทั้งคนที่มันใกล้ชิดที่สุดเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยทุกคนยังบอกเลยว่าเรื่องเงินขนาดเนี้ยอะ JT จะเปิดร้านอาหารทีทำไม you ไม่คุยกับเจ้าของร้านอาหารไว้ใจถูกปะ
อืม ยิ่งกว่าไว้ใจ
ยิ่งกว่าไว้ใจนี่เหมือนกันทำไมไม่เดินไปหาแม่คนนั้นที่โรงเรียนแล้วไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไว้ใจไง
ฉันกับข้าวโพดเป็นคนเหมือนกัน
เออ
มันไม่มีอะไรเป็นมี question ในหัวเลยว่าจะต้องถามใคร
พูดจริงตอนนั้นคิดว่าสบายด้วยมีอีเพื่อนคนนี้จัดแจง
ใช่แล้ว
เนาะคิดว่ามีคนกลางจัดแจง
ก็เหมือนเวลาเพื่อนโยน credit card ให้อ่ะมันก็คือแบบก็คือให้ไปหมดแล้วอ่ะ
ให้ไปเลยแล้วบอกอะไม่มีเงินจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินให้เด็กๆไปเล่นบาสเกตบอลข้าวโพดก็อะจัดจ่ายให้
เอาไป มึงของมึงอะหมดเวลาแล้วนะมึงกลับบ้านไปปะ
เออเข้าใจอ่ะก็นี่ไงนี่ไงก็เนี่ยมีของเอง
ไม่ต้องมึงไม่ต้องขายเดี๋ยวกูขายเอง
อ่ะมาเข้าใจเข้าใจแต่ว่ามันก็มีแบบอ่ะจ่ายค่าโรงแรมจ่ายค่าตั๋วเครื่องบิน
ไม่ใช่เดี๋ยวค่อยมาพูดต่อไหม
อ่ะได
มันมีตรง้อื่นอีก
ขายก่อน เบรกก่อนเบรกก่อนพี่ข้าวโพดพักกินน้ำ
เบรกก่อนขั้นโฆษณาอย่าเพิ่งให้
อ่ะอัน
ก่อน
หมดอย่าเพิ่งให้หมด
นี้ก่อน
อ่ะไม่ให้หมด
อ่ะไม่ให้หมด
อย่าเพิ่ง
วันหลัง
มึง
ให้พี่ชายหมด
มาใหม่
กินน้ำกูขายเอง
อ่ะ
ไม่จะบอกว่าเจนนะ <laughs> อันเนี้ยก็เหมาะกับมึงนะครีมแก้วครีมแสงเนี่ยเวลามึงทามึงจะได้ไม่โดนของอีบ้า
เล่นอันนี้ไม่ใช่ครีมคนใสใช่ไหมคะ
ไม่ เป็นไม่ใช่ แบบเป็นครีม booster ถ้าเกิดว่าโพดทาเนี่ยจากที่แบบความหมองคล้ำมึงก็จะดูแบบเปิดไฟผิวนิดนึงเพราะอันเนี้ยเขาเรียกผิวเป็นแก้วเป็นแสงเลยเหมือนน้องเจนนิสเปิดไฟให้ผิวอ๋อแต่ชอบความแทนของตัวเองใช่ไหมแต่วันเนี้
มันไม่แฟร์เจที ฉันก็ชอบความแทนแต่มาเทียบกับแกมันไม่แฟร์นะเพื่อน
ยมึงก็ต้องมีความขาวนิดนึงนะเพราะมึงโดนของมึง <laughs> ไม่ใช่ทั้งหน้ามันดูแบบเหมือนมันหมองคล้ำอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
เออแกเพราะอะไรวะเพราะแก
กำลังจะไป
เออ
ไม่ใช้ฟิลเตอร์อะไรเลยเจทีมึงจะ real เกินไปไม่ได้นะเพื่อน
ลูกกำลังมา
คือ
มึงก็ต้องให้ฟิลเตอร์อะไรกูบ้าง
ก็เนี่ยมึงก็ต้องแบบให้ booster ผิวเจนนิสเนี่ยช่วยมึงละ
แป๊บนึง You understand?
อืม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 
เออ โอเคบอกว่า
อะไรประมาณนี้
โอเคเก็ต
นิดนึงเพราะฉะนั้นผิวเนี่ยก็จะทำให้ดูขาวขึ้นดูใสขึ้นแล้วก็ลดรอยแตกลายศอกดำเข่าด้านแล้วเจนจะบอกว่าอันเนี้ยคนท้องใช้ได้ด้วยนะคะขาลายน้ำเหลืองเสียเนี่ยก็คือใช้ได้หมดเลย1กระปุก250 บาทนะคะจากปกติเนี่ย390แต่ในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเฉพาะไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเท่านั้นนะคะ250 บาทนะคะตอนนี้นะคะ
เลิศ
ตะกร้าขึ้นแล้วนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณเก็บคูปองเนี่ยก็สามารถลดลงไปได้อีกนะคะนี่เขาเรียกว่าครีมแก้วครีมแสงค่ะเปิดไฟให้กับผิวเลยนะคะคุณข้าวโพด
ครีมแก้วครีมแสง อ่ะค่ะวันหลังดิฉันจะตบไปนะคะเพื่อน
ใช่ค่ะกลับไปนอนได้แล้วป่ะมึงอ่ะ
ไปโอเคโอเคเพื่อนกลับไปแล้วขอบคุณที่ให้มาวัน
กลับไปนอนได้แล้ว เออ thank you thank you มากเดี๋ยว
นี้ อ่ะบิ๊กกิ้
Thank you นะคะ
มาขายกันอีก
วด้วย
Thank you thank you thank you จ้ะ Thank you สู้ๆ
เดี๋ยวมาขาย กันอีกนี่เดี๋ยวมาขายกันอีกนี่เอาไปเอา
จ้ะ โอ้ย
ขอบคุณนะ
ไปด้วย
thank you thank you จ้า
คะที่ทุกคนให้เป็นกำลังใจกันนะคะฝากช่องของเจนนี่นะคะไลฟ์นะคะทำมาหากินนะเจอกันนะเพื่อนเจอ
เป็นกำลังใจให้โพดด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันมึง
see you เพื่อน love
เออ
จ้ะ
บ๊ายบายทุกคนนะคะ
ล็อกคิวไว้ให้เราเนอะที่
ขอบคุณทุกคน
ขอ
สองอ่ะ
ที่อุดหนุนนะคะ
ขอมะม่วงชิ้นหนึ่งได้ปะ
อ๋อได้ค่ะ
ได้เลยแม่
คือดูดีมากอ่ะ
เออ
พี่รู้
เอามา
เจอกันเพื่อน
แม่สวัสดีจ้าแม่
ไม่
จ้าแม่
ครับแม่สวัสดีครับสวัสดีคร
พี่ข้าวโพดก่อนกลับมีคำคมัให้แบบนี้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
บ
อย่าไว้ใจมนุษย์
เรื่อง อย่าไว้ผิดที่ไว้ใจ
อย่าไว้ทางอย่าวางใจ
จบ
ผิดที่ไว้ใจค่ะผิดที่
คน
จะจนใจเอง
ไว้ใจ
อ่า
มาค่ะ
สู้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 ขยันมาก
ครีม booster นะคะผิวเจน
ขยันเพื่อน
ได้
นิสค่ะสวัสดีนะ
บ๊าย
จริง
คะ
บาย
เก่งมาก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือ แม่แบบ
มาก่อนทุกคนเดี๋ยวมีเรื่องอะไรอีกมากมาย
แบบว่า เป็นความจริงใจ
อ่า เอาจริงนะต่อให้เล่าอีก3
กดตะกร้าก่อน
คืนนะก็ไม่จบ
ไม่จบไม่หมด
ไม่หมดไม่หมดจริงๆ
เรื่องราวอีกมากมาย
ใช่เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราต้องมา booster ผิวก่อนใครอยากจะแบบว่าเป็นผิวแก้วผิวแสงผิวขาวผิวฉ่ำ
เขาเรียกว่าผิวแบบ
ต้องเลย
ว้ายเจนนี่กินตอน
ว่า
มะม่วง
นี้
มะม่วง
หิวอ่ะเมาเยอะ
ใช้พลังงานไง
อืม
จิตใจเอ่ยอะไรเอ่ยหนูมีรูปพลับด้วยเอา
อืม
เดี๋ยวนะ
อืมอืม
ให้เลือก
กินหลัง6 โมงเย็นได้ยังไงเป็นไปได้หรอ
ใช่
ไม่ไหวแล้วอ่ะหิวอ่ะ
เขาบอกอยากให้พี่เจนนี่มาเล่าทุกวันเอางี้เล่าทุกวันไม่ได้แต่วันนี้
ฮัลโหลแม่
อุ้ยหอมด้วยอ่ะ
เล่าแล้ว
ฮัลโหล
วันนี้เล่าแล้วนะคะผิวเป็นแก้วเป็นแสงนะคะเปิด
ด่วนไหม
นี่หอมอ่ะ
ไฟให้ ผิวดูแรกระจ่างใสขึ้นนะคะผิวลดรอยแตกรอยศอกรอยดำรอยด้านต่างๆนะคะคนท้อง
กระดาษอะไรเปลี่ยนหัว กระดาษไว้ให้อ่านเฉย
ทำไมนะ
สามารถใช้ได้ด้วย
ๆอ๋อโอเคโอเคโอเคก็ได้
ทำไมนะ
อ๋อลูกค้าบอกว่ากล่องกลับหัวเมื่อกี้วางกล่องกลับหัว
อ๋อเมื่อกี้มันกลับหัวค่ะถูกแล้วนะคะ
ถูกแล้วค่ะตอนนี้ถูกแล้วค่ะ
อันนี้นะคะเจนจะบอกว่าเปิดไฟให้กับผิวนะคนท้องใช้ได้ด้วยนั่นหมายความว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะคะแล้วรับรองถ้าเกิดว่าเวลาทาไปเนี่ย หอมอ่ะ
หอมกลิ่นมาถึงนี้เลยพี่เจน
เออหอมสดชื่นมากอ่ะใครที่แบบ
เขาบอกว่าในไลฟ์นี้เท่านั้นนะราคาเนี้ย
ใช่แล้วใครที่แบบว่าเป็นแบบผิวแตกลายอ่ะ
ค่ะ
ผิวแห้งศอกดำเนี่ยศอกดำ ศอกดำเนี่ยทาไปเลยนะคะเข่าดำหรืออะไรเงี้ยทาไปเลยผิวจะได้เป็นแก้วเป็นแสงนะคะนี่ เฮ้ยแต่มันชุ่มชื่นอ่ะ
เหลือแค่ 269 บาทพี่เจน269 บาทจาก390 บาท
10 บาทใช่ในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเท่านั้นนะคะ หอมมาก
ไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเท่า